ธรรมนัสคนฉวยโอกาสฉลาดแกมโกงภายใต้ระบบการเมืองไทยที่เน่าเฟะ ธรรมนัสชื่อที่สั่นคลอนการเมืองไทยอีกครั้ง ชายผู้ถูกกล่าวขานว่ารู้วิธีเอาตัวรอดทางการเมืองด้วยการหลบซ่อนตัวอยู่ภายใต้เงาของระบบที่เน่าเฟะ คณะราษฎรถูกกล่าวหาอย่างหนัก รองนายกรัฐมนตรีธรรมนัส พาลห่มเผ่า ถูกเอ่ยชื่อ การปรากฏตัวของเขากำลังทำลายการสืบสวนปราบปรามการทุจริตระดับชาติทั้งหมด และสิ่งที่จุดชนวนคือการที่สำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน ปปงยึดเงิน หนึ่งหมื่น ล้านบาทจากเครือข่ายฉ้อโกงที่เกี่ยวข้องกับนักธุรกิจหญิงตังไทย บานมหิง ซึ่งเป็นเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติ เงินสกปรกไหลออกจากประเทศไทย สู่กัมพูชาและจีน ทั้งหมดนี้เกี่ยวข้องกับ Yim Leak บุคคลใกล้ชิดกับชนชั้นนำชาวกัมพูชา และเจ้าพ่อวงการธนาคาร บี เอ ซี ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นศูนย์กลางการฟอกเงินของเครือข่ายระหว่างประเทศ ธนาคารแห่งนี้มีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงกับโครงการดาราสาคร และเชอจือเจียง เจ้าพ่อการพนันชื่อดังที่ถูกส่งตัวข้ามแดนใจ การพบกันอย่างลับๆ ระหว่างทักษิณและนายกรัฐมนตรีมาเลเซีย อันวาร์ อิบราฮิม เกิดขึ้นบนเรือยอชต์ของเมาเออร์เบอร์เกอร์ และคนที่ไปกับทักษิณในวันนั้น คือธรรมนัสเรื่องบังเอิญ หรือความเชื่อมโยงกับสายไฟฟ้าใต้ดิน